สวัสดีแฟน NEWSPLUS ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงละครอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียล นั่นก็คือเรื่องธิดาซาตานนั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะทางกตนาได้นำกลับมาทำใหม่ โดยได้น้องๆจาก The Face Thailand มาร่วมแสดง และก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เวลาละครรีเมคนำกลับมาทำใหม่อีกครั้ง จะต้องเกิดเป็นกระแสเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นเก่า และครั้งนี้ก็ถือว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบทที่ตกยุค หรือ production ที่ทำให้บางฉากนั้นออกมากลายเป็นฉากตลกขายขำไปได้ จากละครดราม่าแฟนตาซี กลายเป็นเหมือนซิทคอมซะมากกว่า แต่ล่าสุดค่ะดูเหมือนว่าคำติต่างๆของแฟนๆนั้นจะเป็นเหมือนการแซวกันซะมากกว่าค่ะ เพราะว่าฉากขำๆที่ว่านี้นะคะ แฟนๆต่างพากันไปแชร์ในทวิตเตอร์รวมไปถึงบางคนนะคะ ก็เอาไปทำล้อเลียนกันใน TikTok จนทำให้แฮชแท็กธิดาซาตานนั้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเลยค่ะ งานนี้นะคะ แฟนๆ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าใครมีเรื่องเครียดก็สามารถไปหาละครธิดาซาตานดูกันได้ หรือจะไปส่องในแฮชแท็กธิดาซาตานก็ได้นะคะ